สวัสดีครับ ช่องบ่าวลำปาวอีสานอินดี้พี่น้องนะครับ มื้อนี้เฮามาไถเบิกร่องมันครับกับรถไถมินิคันใหม่ของเราครับ รถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นพี่น้องนะครับมื้อนี้ไถเบิกร่องนะครับ เพื่อสิกลบหญ้าในร่องนะครับทำรุ่นมันนะครับ ไปเบิ่งกันครับผม ครับ นี่ก็คือเฮาไถมาแล้วนะครับนี่ส่วนนี้กำลังสิไถให้เบิ่งพี่น้องสาธิตให้เบิ่งว่าวิธีการใช้งานมันเป็นจั่งใดนะครับ สะดวกสบายดีบ่นะครับ นี่ครับประมาณไร่สองงานครับพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็แล้วครับประมาณนี้แหละบ่เกินนี้นะครับบ่แล้วย้อนถ่ายคลิปนี่แหละครับนี่ครับก็เฮาปรับขนาดล้อเอาครับ ฐานล้อปรับได้นะครับ ปรับให้พอดีกับร่องมันนะครับ ระหว่างต้นของผมอยู่ประมาณเมตรสิบนะครับร่องมันนี่ครับระหว่างต้นเมตรสิบนะครับผมสิบ่แหวกเข้าไปใกล้ต้นคักนะครับก็คือนี่ครับพี่น้องสังเกตว่าผมแหวกมานี่นี่ครับบางคนสิแหวกออกจนฮอดหิมต้นสองฝั่งนะครับ ผมบ่แหวกนะครับ เพราะว่านะครับหากมันครับไปตัดหากมันเจ้าของนะครับ ผมสิแหวกประมาณนี้แล้วก็เสียหญ้าครับทำรุ่นนะครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยไถกลบ คือจบขั้นตอนครับสำหรับการเฮ็ดมันครับมันตัวนี้ก็ได้สองอาทิตย์ แล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับสิบหก สิบหก แปดไปแล้ว แล้วก็สิมาใส่รอบที่สองก็คือนี่แหละครับเสียหญ้าแล้วนะครับเสียหญ้าแล้วก็สิหว่านปุ๋ยนะครับก็ยังสิไถกลบนะครับก็ใช้เวลาอยู่โดนเติบอยู่ดอกครับเพราะว่าเฮาสิให้หญ้าในร่องมันตายครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับผมครับเบิกออกครับสำหรับการไถครับผมนี่แหละครับนี่ไถเบิกครับเบิกออกจากต้นครับผม ครับ อ่านี่คือ เขาเบิกมาครับ นี่แหละครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องบ่าวลำปาวด้วยครับผมบ่าวลำปาวอีสานดีครับรถไถมินิจิ๊บๆรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นพี่น้องครับ รีวิวเรื่องการใช้งานครับ ว่ามันคุ้มค่าบ่นะครับผม ขอบคุณครับ